ปีนี้ plan จะบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับผม
มีความคืบหน้าไงบ้าง
ความคืบหน้าก็คือว่าตอนนี้แพลนบวชอยู่กลางกลางปีครับผม เพราะว่ามีละครเปิดใหม่เรื่องคุณหญิงนอกทำเนียบ จะถ่ายละต้นต้นเดือนที่จะถึงเนี้ยครับกุมภาพันธ์ก็ดูแล้วคิวถ่ายประมาณ
ครับ
สี่ห้า เดือน
ค่ะ
จบก็ได้เลิกพอดีครับ
เลิกเป็นวันที่เท่าไหร่
อ่ายังครับยังครับ จริงๆต้องดูเลิกเลิกศึกด้วยครับ ก็เลยก็เลยยังวางกันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยววางไปเดี๋ยวอะไรมาอีกอย่างเงี้ยครับ ก็เลยยังเว้นไว้ก่อนครับผม
มีสถานที่ไว้หรือยังคะพี่ฟุกว่าจะเป็นวัดไหน
ครับผมก็ดูหลายวัดอยู่ครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในวงการเดียวกันเขาแนะนำก็มีมีหลายวัดอยู่เหมือนกันครับ
แต่ก็คือตอนนี้คือยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นที่ไหน
ใช่ครับ ก็เคยได้กิ้งก้างหาหลวงพี่อยู่บ้างครับผมว่าอืมผมมีความตั้งใจแบบนี้นะ อยากจะบวชอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นในกรุงเทพหรือเปล่า
ในกรุงเทพครับผมครับผม
แต่นี้เราเตรียมท่องบทสวดอะไรเรียบร้อย
ตอนนี้ยังเลยครับ ก็ท่องบทก่อนครับตอนนี้ครับ แต่ว่าบทสวดก็พี่ชายผมก็มีประสบการณ์ตรงบวชมาเหมือนกัน เขาบอกว่าเฮ้ยฟลุกได้อยู่ ก็ขอให้ตั้งใจแบบรวดเดียวจบเลยสามวันสามคืน อ่านไปอ่านไปแล้วก็ท่องให้ได้อย่างเงี้ยครับ
คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดเคลียร์ละครที่ค้างอยู่เสร็จก็คือบวชเตรียมแน่นอน
ใช่ครับ ก็คราวนี้แน่นอนแล้วครับว่าไม่มีอะไรมาแทรกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมาแทรกอีกครับผม
ตั้งใจไว้กี่พรรษาหรือกี่เดือนอะไร
โอ้โหพรรษาเลยครับ เอาเป็นว่าก็ขอให้ได้สัปดาห์หนึ่งก่อนแล้วกัน
ครับ
อืมแล้วก็เอ่อมีประสบการณ์จากเพื่อนๆเหมือนกัน ที่ที่ตอนนี้ท่านก็เป็นพระอยู่อย่างเงี้ยบวชตอนแรกก็บอกอ่าสิบห้าวันอยู่ไปมาเดือนหนึ่งนี่จะเข้าพรรษาแล้วนะยังไม่ยังไม่สึกอีกเหรอครับหลวงพี่ยังอยู่จนออกพรรษาตอนนี้ครบปีแล้ว ก็คือพอพอเห็นประสบการณ์แบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆพอเราได้ไปสัมผัสได้ไปบวชจริงๆเราจะรู้สึกแบบอย่างนี้หรือเปล่าก็ก็ก็พ่อแม่ก็รั้งไว้เลยครับ <laughs> อย่านะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บวชนี่เตรียมเบียดด้วยหรือเปล่าคะ
<laughs> เตรียมเบียดมานานแล้วไม่ได้เบียดสักทีก็ก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้แต่คือคือยังไงเราต้องทำหน้าที่ลูกที่ดีนะครับอ่าบูชาพระในบ้านคือคุณพ่อคุณแม่ของเราให้ดีก่อนครับผม
เรื่องบ้านไปถึงไหนแล้วคะพี่ตอนนี้
กำลังแยกพื้นทำสวนอยู่เลยครับคือคือบ้านของของ แอปเปิล เนี่ยเขาเป็นบ้านที่เพิ่นว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์เข้าอย่างเดียวแต่ว่าก็คุณแม่เขามาดูบ้านแล้วเขารู้สึกว่าอยากมีห้องของตัวเองอีกก็เลยต้องต่อต่อเติมก็เลยยังเข้ายังไม่ได้ย้ายเข้าอยู่ก็เลยต่อเติมส่วนหลังบ้านแล้วก็ส่วนของสวนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
งบประมาณตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพี่
ไปเรื่อยเลยครับ ก็ก็นิดเอ่อแล้วก็ตั้งงบไว้ไม่ไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
เกินแปดหลักเปล่าคะ
ไม่เกินหรอกครับไม่เกินครับไม่เกินครับ
มีช่วยช่วยดูยังไงบ้างครับผมหมายถึงว่า แอปเปิล ช่วยมา
ส่วนมากผมก็เอ่อเหมือนรับเหมา ก็จะต้องแบบ เอ่อของประจำกายตอนนี้คือไม้เมตร
อืม
แล้วก็สมุดเล่มหนึ่งแล้วก็แบบบ้านเพราะว่า เอ่อไปที่ไหนหาหากระเบื้องได้เจอปุ๊บรีบวัดเลย ได้ไหมไซส์ได้ไหมขนาดได้ไหมสีได้ไหมเขียนจดไว้เลยรุ่นเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เราเป็นคนทำเองว่างั้นดีกว่าเพราะว่าไปจ้างบางทีพอประสบการณ์พอเราไปจ้างรับเหมาทำเคยจ้างทำออฟฟิศ
อืม
แล้วผลปรากฏว่ามันเราไม่ไปคุมเองอะไรมันก็ไม่ได้ตามสเปคอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยไปดูเองหมดครับ
ตั้งเป้าจะเข้าอยู่ภายในปีนี้ไหมครับ
ภายในเดือนเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ใกล้ได้อยู่แล้วครับ
อันนี้คือจะอยู่พร้อมกับครอบครัวด้วย
ก็อันนี้เป็นน้องแอปเปิลตอนนี้อยู่กับน้องสาวเขาก่อน แต่ว่าก็มีห้องสำหรับครอบครัวเขาก็ครอบครัวเขาจะมาก็ก็มาพักที่บ้านนี้คือ เขาเคยบอกผมว่าเธอถ้าเกิดแต่งกันไปอ่ะ แล้วแล้วฉันไม่มีที่อยู่เลยแล้วเราทะเลาะกันแล้วฉันจะไปไหน อ่าผมบอกโอเคก็เหตุผลเพียงพองั้นก็
อืม
ซื้อไหนๆก็ซื้อเลยก็อยู่ไปเลยแล้วกันเพราะว่ามีน้องสาวเขาอีกคนอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนเป็นเรือนหอ แต่ว่าก็มีครอบครัวของพี่แอปเปิ้ลอยู่ด้วย
จริงๆเรือนหอก็ไม่เชิงครับเพราะว่า ยังไงยังไงก็ต้องย้ายเข้าบ้านอยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านเราก็ ซื้อที่ข้างบ้านทำ ใหญ่ไว้อย่างเงี้ยครับพ่อแม่ก็บอกว่าอยากให้ให้แต่งเข้าถ้าจะแต่งครับผม